หลายตัวเลยอยู่นอกบ้านหนูก็รักมากหมาก็รักหนูทุกคน คือคนเนี่ยยังมีคนอุปถัมภ์เยอะกว่า หมาเนี่ยนี่พี่เขาโป่ง
แสนสองแกล้งหลงทางเพื่อสามทางซะหน่อย เอาละครับ
พี่คะบ้านสวนศิลป์ตรงเข้าไปปะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาละครับหน้าหมาหน้าหมา
ไม่
ดูสิ
นั่งลงบอกให้นั่งลงมึงยอมยังนั่งลงอ่ะ
โอ้ดูสิ
อยากรู้ไหมอดีตกูเป็นใคร
ไม่ได้สายตาออกแล้วครับ
อดีตกูเป็นพานโลงนะเว้ย
อ่า
อย่านิ่งอยู่นิ่งบอกหลายครั้งแล้ว
โอ้ย
อุ้ยพี่ตีมันทำไมอ่ะ
โอ้แต่ขาเนี่ย
อ๋อ
หมาเยอะใส่
เออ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 
เอาละครับ
ไม่หรอกมันไม่เจ็บเพราะอันนั้นมันเป็น เป็นโฟม
ไม่เจ็บ
คือเขารักแหละมันอ้วนดูเขามีที่สายจูงมีอะไรไอหมามันฉี่ใส่ขาพี่เขาหมามันกวน เยี่ยวใส่ขาก็มันเยี่ยวใส่ขากูเหรอ
เข้าใจละ
ได้ยินเหรอ
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงบ้าแล้วเนี่ยฮะ
โอ้ยขนาดนี้น่าฆ่านะเนี่ย
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs
But the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball.
ไม่น่าถือหมาเลยนะครับ ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วกล่องมันมาจากไหน
เขาไหวปะ
โอ้ย
เป็นไรปะว่าลงไปดูดิ
นะครับ
อ๋อเป็นไรปะคะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าหมาอยู่ใต้รถนี่ครับ
ระวังมันออกไปทางนู้นนะ
แบบนี้มันนี่แล้ว
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้ยหมาหาคนที่
สวัสดีค่ะคุณสวยโอ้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 
รักหมานะฮะ
มากค่ะอุ้ยใช่วุ้นแบนด้วยป่ะคะ อุ้ยขอบคุณมากนะคะใจดีจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับสิบล้อก็ไม่เป็นไร
โชคดีนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เขาแกล้งหนู นี่คือแผนใครแกล้งมีใครถ่ายวิดีโออะไรอยู่แถวนี้ปะวะถ้าลมอ้าวอ้าวอ้าวอย่างเงี้ยแบบ ซี่มานี่เร็วลูกอ้าวตายแล้ว ฉันไม่ได้เรียกหรือเปล่าค่ะอ๋อจะมีสนุกค่ะ เหมือนแบบทำล้อเลียนในสาระแนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยอ่ะเอาเลย กินข้าวก่อน
ข้าวหมูทอดแล้วกัน
ข้าวหมูทอด
เอาละครับ เป็นวันที่พบเจอมาครับ
คือผมจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับไม่มีเงินค่ารถกลับนะครับ
เพื่อที่จะไป
ขึ้นรถทัวร์ครับ
ที่
ที่รังสิตนะครับท่ารถที่รังสิต พี่พอจะมีเจียดน้ำใจเล็กๆน้อยๆไหมครับ
ร้อยหนึ่งสมทบทุนกลับบ้านนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอาพี่งั้นรบกวนอีกอย่างหนึ่งดีกว่าครับ คือเจ้าดำนี่ยังไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วอะครับ คือ <laughs> ช่วยสั่งข้าวให้มันกินได้ไหมครับ คือตัวผม ตัวผมหิวไม่เท่าไหร่พี่แต่แบบรักมันมากอะครับ
ใจได้เลย
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ตัวเองก็กินด้วยก็ดีนะ
ขอบคุณมากครับ พี่เดี๋ยว รบกวนเอาข้าวให้ดำหน่อยครับข้าวไข่เจียวอะครับ
ข้าวไข่เจียวนะคะ
ครับพี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนครับเอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เพราะดำเขาชอบก๋วยเตี๋ยวอะฮะ
ค่ะค่ะ
หมากินก๋วยเตี๋ยว
ครับครับ
หมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
พี่ เดี๋ยว เอาผัดซีอิ๊วดีกว่าครับพี่
ผัดซีอิ๊วแน่นะคะ
ครับครับชัวร์ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ฮะ
เรื่องเนาะ
ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมไม่ใส่ผงชูรสด้วย
หมาไม่ใส่ผงชูรสด้วยเอ้า
โอ้โหรักษาสุขภาพจริงๆ
น้ำ ขอบคุณมากนะครับพี่พี่
โอ้ยเขาจะนิ่งๆอย่างนี้ป่ะครับธรรมดา
พี่ขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้าวให้ข้าวผมขอบคุณจริงๆครับพี่ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นลุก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 
ครับ
ลุกไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวกินด้วยกันเลยนะครับ อร่อยดีกินกันเยอะๆนี่เราดำมากินข้าว
กินต่อหน้าเลยเหรอ
กินข้าวไข่เจียวเหมือนหนูเลย
กินกับหมาเลยฮะนี่ รักมาก
เอาแล้ว
พี่ครับผมรออาแล้วนะครับขอบคุณอีกทีครับ ครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
หมาอะไรเนี่ย
เฮ้ยเล่น เอ็กโอ ดีกว่ามา เอ็กโอ มา
อะไร
เฮ้ยกูขอนั่งดูด้วยคนดิเออนั่งเชียร์ไปเลย โอ้
โอเอ็กเลยนะฮะ
เด็กก็แกล้งหมาซะแล้วฮะ
มา เอ็กซี่
โหดูมน่าสงสารนะครับ
ทำไมถึง ทำไมถึงวาดหมา
ไอ้เอ้ยโอดิ ไอ้ลูกโอดิแล้วนี่ลอยตรง
หมาก็ใจดีนะ
หมาก็ใจดี
น้องครับน้องรู้เปล่าว่าน้องรู้เปล่าว่าอาบน้ำมันกี่ทีถึงจะสีถึงจะออกอ่ะ
ไม่รู้นะครับ
เออแล้ว น้องวาดมันทำไมอ่ะ สงสารอ่ะ
เอ้ยเอาประทัดมาดิ ตรงนี้เลย
ยาว
เดี๋ยวจุดประทัดเลยโอ้โห
ยาว
โอ้ยเด็กๆอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
พี่ออม
น้องบาปกรรมรู้เปล่า
ใช่ ทัดประทัด ประทัดวางวาง
ดีให้น้องเขาจะจุดประทัดใส่หมา
ด้วย
อะไรวะ
โอ้ยตายแล้ว
ไอ้ไฟแช็ก
น้องพี่ขอร้องอย่าจุดประทัดใส่หมานะบาปกรรมนะรู้ป่ะ
เอาละครับเริ่มโมโห
น้องมันไม่ตลกนะครับ
มองด้วยความปลาบปลื้ม
ดี วางวาง
นี่คุยคุยบอกให้คุณนุ้ยคุย
แช็ค
แกล้งมันไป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 ว่ามัน
พี่มีไฟแช็กไหมครับ
ไม่มีจะบ้า
น้องไม่จุดประทัดแกล้งมันทำไม
พี่ขอยืมไฟแช็กหน่อยครับ ขอยืมไฟแช็กหน่อยดิพี่
มามาจุดเองเดี๋ยวพี่จุดให้พี่ชอบจุดโอ้โหประทัดเนี่ยมันมากเลย
เอาแล้วครับ
เสียงมันดังดีนะ พี่จะจุดใส่น้องอ่ะ
โอ
ไม่เอาพี่
้
อ้าวทำไมอ่ะน้องจะจุดใส่หมาไม่ใช่หรอ
เอาแล้วครับ
พี่ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยจุดใส่แล้วเนี่ยห้อยไว้เองไปไหนอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยไม่จุดหมาละปะปะปะ
แต่พี่อยากจุดอะขอไฟชักคืนด้วย
พี่ผมไม่จุดแล้วครับ